อ้าวถึงทางแยกแล้วจะเป็นยังไงอ้าว อ้าว โตจับดีๆจับดีๆหนูไม่ยอม ไม่ยอม ไม่พอใจเอ้าทำไมมาถึงบ้านแล้วง่ายมากเลยเออควานโต้งไม่เข้าใจคำหมื่นนะคะแม่แม่คำหมื่นแค่อยากมาส่งสีนวลเฉยๆกลับบ้านแบบง่ายๆเลยโอ้น้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูนะคะตอนกลับบ้านกันนะคะจะเป็นยังไงนะคะ สีนวลคำหมื่นนะคะเพื่อนๆเขากลับกันหมดแล้วนะคะ อืมนะคะ อืม ไม่สนใจตัวอะไรนะคะพูดคุยกันเฉยนะคะแม่แม่คำหมื่นสีนวลนะคะดูนะคะโอ้ยตัวอะไรมาใกล้แล้วคำหมื่นนั่นน่ะ อืมนะคะ ให้บรรยากาศบรรยายเนาะแม่แม่นะคะหลายวันแล้วที่เขาไม่ได้เจอกันเพราะว่าช่วงนี้นะคะงานแห่ก็ไม่มีนะคะเวลามาอาบน้ำก็ไม่ค่อยเจอเจ๊สีควานโต้งเองก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะพาคำหมื่นไปหาเจ๊สีนะคะเพราะว่ากว่าจะพาคำหมื่นมาอาบน้ำเนี่ยจะบัวตองอีกนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็เลยค่ำนะคะวันนี้บังเอิญนะคะมาเจอพี่ควานสมหวังที่สระน้ำด้วยนะคะก็เลยทำให้สองสาวของเราได้อาบน้ำด้วยกันนะคะได้พอดรักได้ถามข่าวกัน นะคะ เขาคงพูดคุยกันว่าเป็นยังไงบ้างสบายดีไหม ความรักของเขาก็ไม่เคยจืดจางนะคะแม่แม่ก็ยังรักยังผูกพันกันเหมือนเดิมนะคะต่อให้มีเพื่อนๆพี่น้องชาวช้างมาอาบน้ำกันหลายเชือกก็จริงถ้ามีสีนวลคำหมื่นก็จะเลือกสีนวลนะคะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะกลับบ้านได้หรือเปล่านะคะ น้องก็ยังไม่ได้อาบน้ำเช่นเคยนะคะ อืม ดูหางคำหมื่นแม่แม่ดูหาง งวงด้วยหางด้วยนะคะหางก็ยกไว้ตลอดเลยนะคะสีนวลบอกตัวอะไรพ่อตัวอะไรหันหน้าไปสู้นะคะ <laughs> ใครจะกลับบ้านได้ไหมนี่ คำหมื่น <laughs> กลับบ้านไม่ได้แน่ๆเลย ไปไหนบ้านตัวเองอยู่ฝั่งนี้นะคะจะไปบ้านสีนวลนี่ยังไงบ้านสีนวลไม่มีที่ผูกที่มัดนะคำหมื่นนะคะเดินตามคำหมื่นเหมือนเดินตามสีนวลริ้วๆเลยนะคะ อืมนะคะดูหางนะคะหางชี้ฟ้าทั้งสองเชือกเลยนะคะควานโต้งจับดีๆนะ เอาสีนวลก็ไม่ยอมกลับอ่ะสีนวลก็บอกฉันก็ยังไม่อยากกลับบ้านเหมือนกันเนาะคำหมื่นนานๆทีจะได้เจอนะคะ อ่ะทำยังไงอ่ะจะไปได้อ่ะทำยังไงทีนี้ อ่ะคุยกันก่อนเดี๋ยวควานตกลงกันก่อนนะคะหลอกล่อกันยังไงนะคะแม่แม่เอาจะกลับบ้านกันยังไง อืม รักวุ่นวายเนาะแม่แม่นะคะรักมากมายรักวุ่นวายนะคะ กลับได้ไหมเอากลับบ้าน ทำยังไง เอา ทำยังไงเลยทีนี้ วุ่นวายเหลือเกินนะคะแม่แม่ไม่ยอมไม่ยอมคำหมื่นก็ไม่ยอม แล้วบ้านสีนวลไกลแล้วตัวเองเดินช้าด้วย <laughs> ถอยหลังถอยหลัง และแล้วก็กลับบ้านไม่ได้นะคะตอนนี้ก็เดินมาส่งเจ๊สีกลับบ้านก่อนนะคะแม่แม่นะคะ อ้วนของเราไม่ยอมกลับบ้านทำยังไงก็ไม่ยอมกลับบ้านนะคะ เขายังคุยกันไม่เสร็จเนาะแม่แม่เขายังคุยกันไม่พอนะคะเราก็เลยให้มาบ้านสีนวลนะคะเผื่อเขาจะ คุยกันแล้วมีความสุขแล้วเขาจะกลับบ้านแบบง่ายๆนะคะทำยังไงก็ไม่ยอมกลับควานโต้งบอกทำทุกวิถีทางแล้วไม่ยอมกลับเดี๋ยวลองให้เขามาถึงบ้านเจ๊สีดูก่อนเผื่อเขาจะดีใจ แล้วก็ไม่งอแงกลับบ้านแบบง่ายๆนะคะถึงเวลาต้องแยกย้ายแล้วจะเป็นยังไง อ้าว อ้าวอ้าวอ้าวแยกย้ายแล้ว อ้าวถึงทางแยกแล้วจะเป็นยังไงอ้าว อ้าว โตจับดีๆจับดีๆนะไม่ยอม ไม่ยอม <laughs> ไม่พอใจอ่ะต้องต้องไปส่งถึงบ้านจริงๆเหรอ อ้าวแล้วตัวเองโอ้ดูดูแม่ไม่ยอมไม่ยอมนะคะแม่แม่ อ้าวอ้าวไปให้ถึงบ้านสิอ่ะเป็นยังไงคำเมินบอกว่ายังไม่ถึงบ้านเลยควานโต้งนะคะโอ้ยเนาะแม่แม่นะคะให้ถึงเสาบ้านจริงๆนะคะ มาถึงเสาบ้านแล้วนะคะแม่แม่ส่งถึงบ้านแล้วจะเป็นยังไงนะคะ อ่าเดี๋ยวปล่อยให้เขาพูดคุยกันก่อนนะคะแม่แม่ ยังไม่พอใจยังไม่อิ่มนะคะ คำเหมือนบอกนานๆทีจะได้เจอสีนวลนะคะก็ขอให้คุยกันให้อิ่มให้หนำใจไปเลยนะคะ เป็นยังไงกลับได้ยัง เออ กลับได้ยัง อ้าวเอ้าทำไมมาถึงบ้านแล้วง่ายมากเลยเออควันต้องไม่เข้าใจคำหมื่นนะคะแม่แม่คำหมื่นแค่อยากมาส่งสีนวลเฉยๆกลับบ้านแบบง่ายๆเลยโอ้ย แปลกมากเลยนะคะแม่แม่ อ้วนของเรานะคะอ้วนบอกว่าไม่ได้งองแงไม่ได้ดุอะไรเลยแค่อยากมาส่งสีนวลถึงบ้านเฉยๆเมื่อกี้อยู่ตรงแยกข้างบนอยู่ตรงนู้นนะคะแม่แม่เราคิดว่าจะแยกกันอยู่ตรงนู้นได้นะคะแต่พอเพียงเขามาส่งสีนวลถึงบ้านก็เดินกลับบ้านแบบง่ายๆนะคะแม่แม่อ้วนของเราเก่งอยู่แล้วนะคะบรรยากาศยามเย็นของเราก็จะประมาณนี้นะคะแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สีนวลบอกว่าคำหมื่นเธอไปจริงๆหรอ ไม่มีส่งเสียงร้องสักแอะเลยแม่แม่ดูนะคะเดินไปแบบ ไม่ได้หันมองด้วยนะคะ เดินไปแบบเรียบง่ายมากไม่มีโมโหไม่มีอะไรเลยนะคะ ส่วนสีนวลก็ยืนมองนะคะ ยืนมองตามคำเหมินเดินกลับบ้านนะคะคำเหมินฉันไม่ได้ไปส่งเธอนะสิ สีนวลบอกนะคะให้เธอเดินกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะคะยืนมองนะคะ น่าเอ็นดูน่าสงสารสองสาวเนาะแม่ๆนะคะดูทำหน้าตาหน้าละห้อยน่าสงสารมากเลยสีนวลนะคะ ยืนมองคำเหมินนวลส่วนคำเหมินก็เดินไปนู่นนะคะแม่ๆ เดินเร็วมากนะคะไม่มีหันหลังมองเลยไม่มีเสียงด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ ส่วนเจ๊สีของเราก็ยังยืนมองอยู่ยังไม่หายไปไหนนะคะ ยืนมองนิ่งๆนะคะ